สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ วันนี้ มาหากิน ไม้ไหมครับ สอนต้นน้ำจืดหลายมื้อนี้พามาเล่นน้ำเค็มครับ เอาสิหาอีหยัง ติดตามมึงครับ ทะเลสวยๆครับมื้อนี้พามาเบิ่งทะเล หากินทะเลนะหากินแตน้ำจืดหลาย ครับตอนนี้ก็ กำลังเตรียมโต คุณแม่ติ๋มส่วนหิวครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ สิลงยองทะเลละ มื้อนี้ฮะสิมาหาหยัง หาบักหอย สาวเวิงอยู่ไกลเลยสาวเวิง แต่อยู่บ่ นี่ปลาหำครับ วันนี้พาครอบครัวมาหา หอยครับน้ำลง มันมวนครับวันหยุด
ประมาณนี้แหล้วเนาะ
ฮะ
นี่
ลงทะเลครับสาวหวึงได้แล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สาวหวึงคนสวยครับผม
เกือบไก่ นี่เด่นนะ
เมื่อนี้บ่รู้ว่า ปลาหำเพิ่นได้ย่านแมงกะพรุนหรือเปล่าบ่รู้ครับ เพิ่นส่งตื่นๆแหน่จังหน่อย ทะเลครับ
ไอ้เพิ่นได้ยิน
งามงาม
อยู่เป็นหมู่ตลาด
สวย หลายอยู่บ่
หลายอยู่
พอได้ยืนบ่
เท่าไหร่
นี่แหละครับ วิธีการ หาหอย
อ่ะตัวนี้น้อย
สาวหวึงยองก้อนหมูเลย มวนๆครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหากุ้ง บ่ได้ไปสอนกุ้งน้ำจืดนะครับมื้อนี้มา
เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเป็น น้ำเค็มครับเนี่ยครับหอย พอได้อยู่ครับ ปลาหามได้จังหน่อยหรอบ่ โอ้ยมีจัดพี่น้อง
เคลียร์ลงไปมันสิอยู่ลึกๆในตัวปลา
อันนี้มืออาชีพครับสาวหวึงมืออาชีพ อันนี้มือสมัครเล่นนะครับ
มันสิอยู่นำเจ้า เคลียร์แบบ อยู่ลึกๆอยู่ในซ่า
ทะเลงามๆครับ
นี่มันสิกดตีนเข้าอยู่ตัวนี่
เหมือน มันนี่เล่นน้ำเค็ม
นี่
ไม่เล่นน้ำจืด
บ่ใหญ่ปานใดดอก
นี่คุณแม่ติ๋มกับ
ซ้ำนี่พ่อดีเนาะแม่เนาะ
มืออาชีพเหมือนกันครับ
นี่มันสิสูนตีนเฮาเลยตัว เขาก็ขีบเอาน่ะ
ต้องไปถามมืออาชีพว่าเขาหาแนวใด
อันนี้ปลาแล้วนะแม่นอยู่ต้องหาทางปลานี่ เอาจะเอาหยังละมา
โอ้เก็บเอาอยู่ตัวนี้
อุ้ยตัวนี้เบิ่งเนี่ยตัวนี้เป็นสีบนี่
อ๋อสิคักสิแน่เด้อ
นี่
โอ้ นั่นนี่ครับ
นี่ค่ะก็รอขึ้นมา
สเบิ่ง
นี่ว่าใหญ่ปานใด
งามละงามละ
นี่ของแท้หอยข้าง
โอ้โห
นี่นะครับปลาได้หอยข้างแล้วครับ
เออ
ปลามักหอยข้าง
ได้อีกแล้วนี่ มันสิบ่ขาดบ่ล่ะหำโอ้ยหน่วยนี่ให้หน่วยใหญ่
ยังล่ะ
หำหอยข้างคือกัน
โอ้ย มานแต่วะ
หอยข้าง
มันมวนเด้อพี่น้อง
สองหน่วยละโอ้ยนี่หน่วยนี่นะหำ
วันหยุดครับ
ลายงามงามไว้ปานสินไหมแม่
วันนี้มาหลายคนแน่ขาดแน่ถ้า
ตัวหำ
คุณพ่อพันธุ์นะครับ
แต่อยู่เป็นหมู่นี่อยู่เป็นหมู่ได้ได
คุณพ่อบ่ได้มามื้อนี้
มันต้องกวาดหาจังนะหา
พ่อส่งตัวแทนมาครับ คือกันนั่นแหละจะเข้าใจผิดพี่น้องคล้ายๆกัน
หมดเลย
น่ะอย่ามุดอ๋อจับเอาเลยบ่
เต็มเลย
โอ้โหเต็มเลยว่าซั่นอ้าย
นี่นะครับ หอยลายบ่นี่ หอยลาย หอยลายแน่ หอยข้างแน่ ปะปนกันไปครับ หาไปเรื่อยๆมื้อนี้มาแต่เช้าแน่ครับ
แม่นน้ำมันจะขึ้นนี่
เพราะว่าน้ำ โอ้ เอาแล้วครับ ปลาหำบอกว่ามุดจักหน่อยก็มาสั่น
อุ้ยหอยข้างแล้วปลาก็ได้หอยข้าง
โอ้เท่าคือหมานแต่ข้างๆแต่ว่าปลาเนี่ย
หาเกียร์ใส่ไปเรื่อยๆตีน
โอ้ขนาดแม่บ่ถนัดเลย
สิมุดเอาบ่เจ้านี่เป็นได
ซ้ำมุดปลาคอใหญ่แล้ว
แม่นนี่พอเว้ย
ได้หอยข้างอีก
โอ้
วัดเถอะ
มัน
ฝีมือแถวว่ะ
ได
โอ้ แน่นอน แน่นอน
โอ้นี่ดินี่ดิ
มืออาชีพ
มืออาชีพ
หมดอีกแล้ว
หอยหยัง
ต้องเจอสาวหวึงครับ
โอ้ยมันลอยเว้ย
ใช่เบิ่ง
เดี๋ยวมันก็ตกลง
หอยหยัง
หอยหยังบ่ฮู้
หอยสัง โอ้ หอยอันนั้น ปูมันเข้าไปอยู่ในหอย
เออ
ปูเสฉวน
กินบ่ได้
บ่ได้
แม่ซ้ำนี่มื้อวานมาสิลงได้เนาะแม่เนาะ โอ้ ปลาละมืออาชีพว่ะ
มืออาชีพก็สาวหวึงอีก
ข้างไงเว้ย
คุณน่ะ
มันเริ่มลงหลายแล้วเด้นี่เนาะ
เริ่มแล้ว
น้ำเริ่มลงแล้ว หามวนๆนำกันเด้อพี่น้อง
คุณน่ะ ปลาเราได้
มื้อนี้
มันอยู่เป็นหมู่เลย
มื้อนี้เล่นน้ำเค็ม
เหยียบหาหมู่มันได้
หมายใหม่ หมายใหม่ ที่แรกว่าจะไปสอนกุ้งครับ ปลาหำบอกว่ากินกุ้งเบื่อแล้ว อยากกินหอยแน่ว่าซั่น
เป็นได
เอ้ย เราฝีมือเว้ย ปลาหำใส่ได้ ใส่ได้ ตามเบิ่งนำกันพี่น้อง มาม่วนๆนำกันครับ บ่ได้เอาแหมา โอ้ย แหมันตึกบ่ได้เนาะ มันเลิกเนาะ
ลากเอาติ
ฮะ
ลากเอา
ลากอะไรได้ ปลาได้หลายแล้วครับ แป๊บเดียว
แน่ แน่ แน่
อยู่หม่องเก่าหั่นล่ะค่ะ เป็นได
ด้วยหอยบิด
โอ
โอ้ยนั่นแหละแซ่บปลาใช่เบิ้ง
้ โซ่เนี่ยหำหอยบิด
หอยบิดโซจังน้อยนี่เด้อพี่น้องหอยบิดครับ
อ้าว
แซ่บคักขนาดแล้วเมื่อวานแบบแซ่บเลยเนาะ
อ้วนตัวใหญ่เนาะอ้วนอ้วน
หอยบิดครับหอยบิด
แน่สองหน่อ
อันนี้หาให้เห็นได้เด้อครับเนี่ยหาให้เห็นจ้าๆเลยนี่แบบว่า หลายคนก็สิว่าผมไปซื้อมาจากตลาดว่าวะ
เออ
บ่แม่นนะครับ หาแบบว่าจังสี่เลยครับ นี่แหละครับ ปลาหำไปมาปลาหำเมื่ออาชีพเลยบัดนี้
เมื่อสีบเลยปลา ยังไม่เห็นบอกเขาเลย
อยู่เป็นหมู่เลยไหม
หันอยู่เป็นหมูเลยแม่น้ำปลาน่ะ
แม่ติมส่วนหิวบอกว่าบ่ทันได้พอบักหอยไปแล้วปกติแม่ติมส่วนหิวนี่ฝีมือเดี๋ยว สุดๆแล้ว โอ้ยมาเล่นน้ำเค็มน้ำกันพี่น้องม่วนๆครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศน้ำเค็ม
บรรยากาศเปลี่ยน
ขาเสื้อขาเสื้อ
คนกำลังมา คนกำลังมา
ฮะ อ๋อ ไปครับเถอะ
นี่ยังก็มีอยู่แต่ละแม่นี่ เอายังอันนี้
ทะเลสวยๆพี่น้อง หากินได้คือกัน
อยู่ในห้องหลาย
มวนๆไปครับ
อยู่ในห้องหลายมาหาแม่กิน
อยู่ห้องก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย หาแช่น้ำไปหาเนี่ยอยากแน่กินไปครับหมองที่ได้กิน
โอ
ประหยัดไป้
เป็นได
คุณน่ะ ปลาหำเราฝีมือดีเด้
ปลาละมุดเอาเลย
ไม่ธรรมดาเด้ ใครอยู่ลมบ่แห้ง เนาะ
เออ
ถ้าลมแห้งคืนแห้งเนี่ยโอ้ย
ขาดเด้อ
โอ้ ถุงมันมีสำนันบอกคือถุงเขียวคือหลายอยู่
ขาด ที่อันก็
โอ้ตายสาววึงเป็นไงคือมิดแต่เนาะสาววึงนี่ครับ
แล้ว
เรื่อยๆ
แม่ไม่เห็นบอกว่าได้ตัวใหญ่ได้บ่ใหญ่ปานใด
นี่แหละครับซ้ำนี่ละ
ไปอยู่เป็นหมู่คือปลาเรา
เก็บไปเรื่อยๆ คันพ่อมองมันก็ได้หลายโตครับ
มันได้หลาย
นั่นปลาหำแล้วเจ็บเอาเจ็บเอาอยู่ พักก็เจ็บเฮ็ดตลอด
ปลาเราได้หมองมันพอดีเลยนะโอ้นี่ปลาเราคือ <laughs> ปลาเราเห็นหมองมันพอดี
ติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง จะเป็นมวลหลายหาหอยครับ
นี่ตัวใหญ่เนี่ย จักหน่อย นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่
นั่น เอาอีกแล้ว
โอ้ยถ้าได้อยู่เป็นหมู่ได้แม่
ปลาละมุดอีกแล้ว ได้แล้วสาว โอ้ยงามพี่น้องเอ้ยหอยบิดหอยบิดเจ็บหอยบิดขึ้นมาเบิ้ง
โอ้หอยบิดหอยบิด หอยบิด หอยบิดหอยบิดปลาหอยบิดหน่วยนี่หน่วยใหญ่แห้งปลา
ใส่ใส่ใส่ ติดตามมั้งครับ ปอดโช
แม่นบ่ล่ะหรือมันเน่า
แมนแมนแมนมะนาวดอก
นักอึ่งเลยอ่ะ
เออมะนาวดอกหนัก
พี่
สาวเบิ่งมานี่แหละครับหอยบิด ปลาหำบันมุด มุดตลอด
อ้ายเบิ่งแนว
นี่แหละครับโอ้ย เคยมุดงุ้มปลาแต่มุดน้ำจืดครับมุดน้ำเค็มดากฟู่ โอ้ได้เรื่อยๆครับผม เก็บสะสมเรื่อยๆสาวหวึง
เออเล็ก
คุณแม่ติ๋มส่วนหิวกับมิตรตอนนี้ยัง หาว่าท่านใดเมื่อวานแม่ติ๋มเป็นแชมป์นะครับแม่ติ๋มหาเจง ยังนี่
นี่ว่าหม่องนี้ได้นี่หอยบิดมันสิบาดตีนได้นี่
หอยสัง
นี่หอยบิดอีแม่บาดตีนหม่องนี้บ่จักนี่
ท่านคืนกับบ่แห้งนะครับก็จะได้ หาไปเรื่อยๆครับ
หอยหวานอยู่ทั้งที
หอยหวานบ่
ไป อยู่ข้างหินใหญ่ตัวนั้นมันบ่
เมื่อวานนี้
ไปหาติล่ะ
ปลาโดด หานี่ก่อน
หาไปเรื่อย
หารอน้ำลงกัน หมดอีกแล้วพี่น้อง
ๆ
คุณ แบบว่า
เอ้แต่อีพอได้ว่ามันกินน้ำมันหมด
คุณพ่อพันธุ์บอกว่าหมดแล้วมันวิ่ง
ไปกินน้ำบักหลายมั้งนะ บ้าน
แต่คนมันหมดก็ได้ครับ
แม่
แต่ถ้าเขาบ่หมดเขาก็ ตีนขีบเอา
กินขีบเอา
ขีบเอาเรื่อยๆครับไล่ไป
ไม่ง่วยนะแม่
เห็นเลยอยู่
ฝากติดตามบ้างนะครับ
สิเห็นตั้งแต่ในครัวในหยังบ่ พามาเล่นน้ำ
แม่นอันนี้ มาออกพื้นที่กันครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
น้ำเค็มครับ ทะเลสวยๆ
สลามก็ได้เบิ่ง
<laughs> ติดตามมาน้ำกันนะพี่น้องหาไปเรื่อยๆกันครับ ทะเลงามๆครับผม
ส่วนไทยส่วนได้ ไป
อย่าให้ คุณแม่ติมส่วนหิวปลาหำ ซาววึงหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบ่าวทอนสิลงมาซอยปัญหาอีกครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง หอยบิด โอ้แต่หลายแห้ง เต็มกระมังเลยครับ หอยตลับแน่หอย ไล่หอยบิดหอยข้างสารพัดหอยนะครับ ร่วมกัน เต็มกระมังพอดีครับ วันนี้ปลาหำหมานกว่าหมู่ครับ แต่หลายกว่าหมู่ ลงมากับสาววึงนะครับ มืออาชีพ มา มากินหอยนำกันพี่น้อง แต่หลายคักมื้อนี้
บ่มีน้ำกินเลย
โอ้ย อ่อนซ้อนหลายเด้ นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย หอยบิด หอยคางครับ หอยคางก็ได้หลายเติบอยู่ นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
บ่แม่นได้ฮอด 10 โลอยู่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ
แต่ว่าหอยหวานเนาะ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เราสวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้ย